เนื้อหาของวัยหนุ่มจะเน้นไปที่ตัวละครคนหนึ่งที่มีชื่อว่าสุภาพแสนเผือกหรือเผือกนั่นเองเผือกอยู่กับแม่สองคนตั้งแต่เล็กแม่เผือกเนี่ยค้ายาและเผือกก็อายเรื่องนี้มากทว่าถึงจะเป็นแบบนั้นแม่ของเผือกนั้นก็สอนให้เผือกเป็นคนดีและอย่าเอาอย่างแม่และพร่ำบอกเผือกอยู่เสมอว่าหากเผือกโตขึ้นให้ไปเรียนไกลๆอย่ามาอยู่แถวบ้านเพราะแถวบ้านเนี่ยมีแต่คนเน่าเฟะแม่อยากให้เผือกได้ดีมากกว่าแม่แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าตอนเผือกอายุเท่าไหร่แม่ของเผือกเนี่ยก็โดนจับข้อหาค้ายาเสพติดซึ่งเรื่องนี้ทำให้เผือกเสียใจเพราะเผือกเนี่ยรักแม่มากถึงแม่เขาจะค้ายาแต่แม่ก็รักเขาและสอนให้เขาเป็นคนดีดังนั้นใครจะมาว่าร้ายแม่เขาไม่ได้แต่แล้ววันหนึ่งวัยรุ่นในซอยได้มาหาเรื่องเผือกและมาหยามแม่ของเผือกต่อหน้าแบบไม่มีเหตุผลน่ะประมาณว่ามันไส้อะมีอะไรป่ะซึ่งเผือกก็พยายามอดกลั้นแล้วแต่กลั้นไม่อยู่จริงๆเขาเลยพลั้งมือใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงวัยรุ่นคนนั้นตายทำให้เผือกต้องไปอยู่ในคุกโดยในเรื่องจะเรียกว่าสถานควบคุมความประพฤติวัยหนุ่มและพอมันเขียนแบบนี้ผมเลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นสถานพินิจหรือว่าเป็นคุกแต่น่าจะเป็นคุกแหละเพราะอายุก็น่าจะเกินแล้วโดยที่เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2โซนโซนแรกคือบ้านคลองเตยอีกโซนหนึ่งคือบ้านธนบุรีเผือกก็ถูกพามาที่คุกนี้แต่วันที่เผือกมาคุกมีอีกคนนึงถูกพาตัวมาที่คุกด้วยโดยคนคนนั้นมีชื่อว่าฟลุกฟลุกเนี่ยจะออกติ่มๆหน่อยตัวเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงและจะพูดลงท้ายด้วยค่ะทั้งนี้ฟลุกติดคุกด้วยข้อหาค้ายาเสพติดแต่ความจริงแล้วฟลุกอะไม่ได้ค้ายาแฟนของฟลุกอะค้าได้ดันเก็บยาไว้ที่ห้องฟลุกแล้วอยู่มาวันหนึ่งตำรวจอะลงโดยที่ฟลุกไม่รู้เรื่องอะไรเลยส่วนแฟนอะไหวตัวทันมีสายโทรมาบอกว่าตำรวจจะลงก็เลยหนีไปแล้วทำให้ฟลุกกลายเป็นแพะรับบาปไปนั่นแหละเผือกและฟลุกก็ติดคุกด้วยประการฉะนี้และพอมาถึงคุกก็ถูกพามาพูดคุยกับขาใหญ่ของคุกแห่งนี้นั่นคือเจ้าหน้าที่เรืองฤทธิ์หรือที่คนในคุกนี้เรียกว่านายตาเรืองฤทธิ์เนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่มีเหตุผลนะคือถามอะไรเผือกมาเผือกก็ตอบกลับว่าค่ะตาเรืองฤทธิ์เนี่ยก็บอกว่าห้ามพูดว่าค่ะแล้วบ้านมึงเนี่ยอยู่แถวนางลิ้นจี่ใช่ไหมงั้นมึงไปอยู่บ้านคลองเตยซึ่งฟลุกก็บอกว่าหนูไม่ได้อยู่นางลิ้นจี่นานแล้วค่ะตาเรืองฤทธิ์ก็ด่าเลยกูบอกแล้วไงอย่าพูดค่ะแล้วกูเพื่อนเล่นมึงเหรอส่วนด้านเผือกก็โดนเหมือนกันบ้านของเผือกเนี่ยอยู่แถบธนบุรีแต่ตาเรืองฤทธิ์ให้เผือกไปอยู่บ้านคลองเตยเหมือนกับฟลุกทำให้เผือกงงแล้วพูดขึ้นมาว่าผมอยู่ธนบุรีทำไมผมต้องไปอยู่บ้านคลองเตยครับเท่านั้นแหละตาเรืองฤทธิ์แสดงแสงยานุภาพเลยมันก็ลุกขึ้นและเดินไปหาเรื่องเผือกพร้อมกับบอกว่ามึงขี้สงสัยนักใช่ไหมถ้าไม่อยากมีปัญหาอย่าสงสัยคนที่ใหญ่สุดที่นี่คือกูจากนั้นตาเรืองฤทธิ์ก็เรียกนักโทษสองคนที่ชื่อว่าเบียร์กับบอยมาพร้อมกับบอกว่าเบียร์กูฝากมึงด้วยเว้ยไว้สองตัวเนี้ยอยู่บ้านเมืองตอนรับไอ้ห้าวแล้วสักหน่อยละกันเอาเบาๆนะซึ่งเบียร์หรือพี่เป้อารักษ์ของเราเนี่ยก็บอกว่าครับนายจากนั้นตาเรืองฤทธิ์ก็เดินไปที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของนักโทษแล้วช่วงแรกเนี่ยตัวหนังจะเน้นบรรยากาศของเรื่องนะครับจะไม่เดินเรื่องมากจะเน้นซีนแสดงอารมณ์มากกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงอย่างเผือกก็เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนดีแต่ต้องมาติดคุกเพราะความผิดพลาดของตัวเองส่วนเบียร์เนี่ยพอต้นเรื่องมาเราก็เห็นได้ชัดเจนว่าเบียร์เนี่ยแม่งเชี่ยได้ใจเห็นเผือกใส่เลทมาก็บังคับเอาเลทไปเห็นกางเกงยีนเผือกก็บังคับเอากางเกงยีนไปพูดง่ายๆเบียร์กับบอยเป็นขาใหญ่แห่งบ้านคลองเตยซึ่งเบียร์ก็สั่งให้บอยตัดผมเผือกและฟลุกซะซีนนี้ก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่จะเน้นแสดงอารมณ์ของตัวละครอยากให้ไปดูอ่ะโคตรสุดจากนั้นมาโกนหัวกระเซ็ตก็เข้ามาที่บ้านคลองเตยและคืนแรกมาเรื่องก็เกิดเลยเบียร์ได้สั่งให้บอยไปเรียกเผือกกับฟลุกโดยฟลุกนั้นบอยบอกว่าเฮ้ยพี่เบียร์ฝากบอกมาว่าเขาอยากเลี้ยงน้องฟลุกก็งงอะไรวะเลี้ยงน้องซึ่งบอยก็บอกว่าถ้ามึงไปอ่ะมึงก็รู้เองจะไปป่ะแต่ฟลุกเนี่ยก็กล้ากลัวส่วนเผือกนั้นบอยบอกว่าพี่ก็บอกให้แกไปนวดอ่ะซึ่งเผือกก็ตอบกลับเลยกูไม่ไป แล้วนั่นก็ทำให้เผือกโดนหมายหัวไปที่เรียบร้อยด้านฟลุกเองเนี่ยก็กลัวหรือบอกเผือกว่านายไปด้วยกันเถอะนะฉันกลัวแต่เผือกก็บอกว่าชีวิตมึงมึงเลือกเองดิสุดท้ายเพราะความกลัวฟลุกเลยลุกไปหาเบียร์ซึ่งก็ยกมือไหว้เดินไปหาเลยโดยเบียร์ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหน้าหวานฉันมีข้อเสนอนายมาดูแลฉันและฉันจะรับนายเป็นน้องซึ่งฟลุกก็ไม่เข้าใจว่าดูแลเนี่ยหมายความว่ายังไงเบียร์ก็เลยบอกว่าก็ให้มาอมให้ไงและเดี๋ยวกูจะรับมึงเป็นน้องแต่ถ้ามึงไม่ทำนะมึงก็จะโดนเวียนเทียนด้านฟลุกเนี่ยทำไม่ลงและกลัวด้วยเลยไม่ได้ตอบอะไรไปซึ่งนั่นก็ทำให้เบียร์หงุดหงิดมากเบียร์ก็เลยบอกว่าไอ้นี่แม่งชักช้าจริงเว้ยเอางี้กูมีทางเลือกให้มึงอีกอย่างหนึ่งมึงจะเอาเหล็กหรือมึงจะเอาเอ็นเบียร์เนี่ยก็พูดไปเอามีดจี้คอฟลุกไปทำให้ฟลุกต้องยอมอมให้เบียร์ซึ่งพอเบียร์โดนอมเนี่ยก็น่าฟินและสั่งให้บอยและพวกไปจัดการเผือกซะทำให้คืนนั้นเผือกโดนลุมกระทืบจนสลบไปยันเช้าซึ่งพอได้สติกลับมาทุกคนก็ไปกินข้าวกันหมดแล้วโดยตอนกินข้าวนั้นจะกินรวมกัน2บ้านบ้านคลองเตยฝั่งหนึ่งบ้านธนบุรีฝั่งหนึ่งเผือกเนี่ยก็เดินโซมมาเลยจนบังกัสและกอล์ฟแห่งบ้านธนบุรีเห็นก็เลยพูดคุยกันว่าเฮ้ยแม่งโดนมาหนักว่ะทั้งนี้กอล์ฟเป็นลูกครึ่งเลยถูกทุกคนเรียกว่าฝรั่งโดยกอล์ฟก็บอกบังกัดว่านี่ไงบังหน้าใหม่ที่ผมพูดถึงว่าติดคุกข้อหายิงคนตายอะไอหมอนี่อยู่ธนบุรีแล้วทำไมไปอยู่บ้านคลองเตยวะแล้วพอฝรั่งเห็นเผือกเดินโซซัสโซเซมาฝรั่งก็ถามว่าเฮ้ยมึงเป็นไงบ้างวะมาอยู่บ้านกูเปล่าแต่เผือกก็ไม่ตอบอะไรและเดินไปรับข้าวแต่ตอนนี้ข้าวไม่เหลือแล้วเหลือแค่เศษเผือกก็เลยบอกคนตักข้าวว่าเอาแค่เศษก็ได้ซึ่งพอเผือกได้ข้าวเผือกก็เดินโซซัสโซเซจะไปนั่งที่โต๊ะแต่จู่บอยก็เดินมาแล้วเตะจานข้าวเผือกหกซึ่งพอเผือกโดนแบบนั้นเผือกก็พูดว่ามึงจะเอาแบบนี้ใช่ป่ะบอยก็เลยบอกว่าแล้วทำไมเก๋าเหรอมาดิแต่เผือกก็ไม่ทำอะไรและก้มลงไปเอามือเก็บข้าวกวาดใส่จานและเดินไปนั่งที่โต๊ะแล้วพอฝรั่งเห็นแบบนั้นฝรั่งก็บอกว่าทำไมแม่งไม่สวนวะเป็นกูอะสวนไปแล้วบางก็เลยบอกว่าเป็นกูก็ทำแบบมันกินข้าวดีกว่ากินตีนแล้วพอหมดช่วงเวลากินข้าวก็ถึงช่วงอาบน้ำซึ่งงานนี้เผือกก็ซวยอีกเผือกโดนพวกเบียร์มาล้อมกรอบซึ่งเบียร์บอกว่าที่เนี่ยจะอาบน้ำก็ต้องเสียค่าน้ำใช้ไฟก็ต้องเสียค่าไฟเดี๋ยวกูจะเก็บค่าน้ำค่าไฟมึงซึ่งเผือกก็บอกว่ากูไม่มีเงินเบียร์ก็เลยบอกเผือกว่าใครๆก็รู้ว่ามึงไม่มีเงินพูดจบเบียร์ก็เตะท้องเผือกถือเป็นค่าน้ำค่าไฟแต่ไม่ใช่ครั้งเดียวเบียร์เตะ5ครั้งดังนั้นเหลืออีก4เบียร์ก็เลยบอกให้ฟลุกเตะซึ่งฟลุกเนี่ยก็ไม่อยากทำแต่ถ้าไม่ทำตัวเองก็โดนเองฟลุกก็เลยร้องห่มร้องไห้ก่อนจะเตะเผือกไปหนึ่งทีแล้วบอกว่าเราขอโทษเราไม่ตั้งใจอะซึ่งแน่นอนว่าเผือกเนี่ยก็ไม่ว่าอะไรเพราะเผือกเข้าใจเท่านี้ก็โดนเตะไป2ทีแล้วเหลืออีก3ซึ่งครั้งที่3นี้เบียร์ให้บอยเตะบอยนี่อัดเต็มข้อเลยแต่ตอนที่บอยเตะเผือกก็ยกแขนมากันเอาไว้ทำให้ไอ้คนเตะได้เจ็บเองและพอเบียร์เห็นแบบนั้นเบียร์ก็สั่งให้ลูกน้องรุมเผือกข้อหาปีนเกลียวทำให้เผือกเนี่ยสลบไปอีกแล้วโดยตอนที่สลบนั้นเผือกก็ฝันถึงเรื่องราวในอดีตโดยตอนเด็กนั้นเผือกได้ไปชกมวยเพื่อหาเงินทำให้เขาเจ็บตัวกลับบ้านมาซึ่งแม่ของเผือกก็พูดว่าเผือกจะไปชกมวยทำไมลูกเงินแค่นี้แม่ให้ลูกได้แต่เผือกก็บอกว่าผมไม่อยากได้เงินจากยาเสพติดครับแม่ผมอายแต่แม่ก็บอกว่าถ้าแม่ไม่ขายยาแล้วแม่จะเอาเงินที่ไหนให้ลูกจากนั้นสักพักเผือกก็ตื่นขึ้นมาเพราะตาเรืองเนี่ยเอาน้ำมาราดแล้วบอกว่าเป็นไงหายซ่าไหมมึงกูให้เวลามึง5นาทีไปเข้าแถวขานชื่อเข้าใจไหม5นาทีจากนั้นพอตาเรืองฤทธิ์กำลังเดินจากไปฟลุกก็เดินมาที่โรงอาบน้ำพอดีทำให้ตาเรืองฤทธิ์ถามว่ามึงมาทำอะไรที่นี่ฟลุกเลยบอกว่าคุณเบียร์ให้มาตามหมอนี่ไป ขานชื่อค่ะซึ่งตาเรืองฤทธิ์ก็ไม่ว่าอะไร แล้วบอกว่าไปจัดการให้เรียบร้อยฟลุกก็เดินไปหาเผือกและถามว่านายเป็นอะไรไหมเราขอโทษนะแต่เผือกเนี่ยก็ไม่ว่าอะไรจากนั้นฟลุกก็หยิบส้มที่แอบจิกมาจากโรงอาหารปลอกให้เผือกกินแล้วบอกว่ากินเสร็จแล้วนายไปขานชื่อนะพอพูดจบฟลุกก็เดินจากไปส่วนเผือกนั้นก็กินส้มที่ฟลุกเอามาให้ทั้งน้ำตาแต่หลังจากนั้นไม่นานตาเรืองฤทธิ์ก็เดินไปหาเบียร์แล้วพูดกับเบียร์ว่ามึงนี่มันเชี่ยใช่เล่นนะอัดมันซะปางตายดันเอาส้มไปให้มันอีกทำให้เบียร์งงส้มส้มอะไรครับนายทันใดนั้นฟลุกก็เดินกลับมาพอดีทำให้ตาเรืองฤทธิ์ส่งสายตาให้แล้วบอกว่านั่นไงซึ่งพอเบียร์รู้เบียร์ก็ไม่พอใจมากตาเรืองฤทธิ์เลยบอกว่าเดี๋ยวกูไปดูรีสองมวนมึงจัดการละกันพูดจบตาเรืองฤทธิ์ก็ยืนดูบุหรี่ส่วนฟลุกที่กำลังเดินเข้าแถวมานั้นก็โดนเบียร์วิ่งเข้าไปอัดแล้วบอกว่าไอ้ตอแหลแบบนี้ไงกูถึงเกลียดตุ๊ดเพราะตุ๊ดอ่ะไม่ตอแหลอันนี้หนังพูดนะผมไม่ได้พูดนะด้านเบียร์เข้าไปเบียร์เรื่องกับฟลุกแต่ตอนนี้ฟลุกไม่ยอมแล้วฟลุกบอกว่าเออแล้วไงวะตุ๊ดแล้วมันเป็นยังไงวะตุ๊ดแล้วมันดักหัวแม่มึงเหรอจากนั้นเผือกก็เดินกลับมาจากโรงอาบน้ำแล้วปลีเข้ามาช่วยฟลุกและพอบอยเห็นว่าลูกพี่ตัวเองกำลังจะมีเรื่องบอยก็เลยเดินมาหาเผือกแต่ปรากฏว่าบอยก็โดนเผือกถีบทีเดียวร่วงจากนั้นเบียร์ก็เข้าไปมีเรื่องกับเผือกทำให้ฝรั่งทนดูไม่ได้เลยเดินออกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยพอกูขอจากนั้นฝรั่งก็หันมองหน้าฟลุกและเผือกแล้วบอกว่ามึงสองคนอ่ะมึงอยู่บ้านกูเหอะซึ่งเบียร์ก็บอกว่ามันง่ายไปไหมวะฝรั่งแบบเนี้ยเอารองเท้ามาตบหน้ากูดีกว่าแล้วพอเรื่องชักจะบานปลายบังเลยต้องออกหน้าแล้วพูดกับฝรั่งว่ามึงเลือกได้คนเดียวเอาที่ชอบเลยฝรั่งเลยเลือกเผือกแล้วพอฝรั่งเลือกได้บังก็ถอดรองเท้าตบหน้าเผือกก่อนจะพูดกับเบียร์ว่ากูขอเอาไอ้นี่ไปอยู่บ้านกูแล้วกันทำให้เบียร์พูดกับบังว่าแล้วถ้ากูไม่ให้ล่ะบังก็เลยบอกว่างั้นมึงต้องเอารองเท้ามาตบหน้ากูแล้วล่ะแต่สุดท้ายก็ไม่ทันมีเรื่องกันแต่เรืองฤทธิ์เนี่ยกลับมาแล้วบอกทุกคนแยกย้ายไปโรงนอนแล้วพอตกดึกคืนนั้นเผือกในตาแข็งนอนไม่หลับเพราะสิ่งที่เขาเจอมานั้นมันย่ำแย่มากบังกับฝรั่งก็เลยต้องเดินไปคุยด้วยโดยบังเอารองเท้าให้เผือกไปแล้วบอกว่าถ้ามึงยังติดใจกูอยู่แล้วก็เอาเลยแต่สิ่งที่เผือกอยากพูดนั้นคือทำไมถึงเลือกเขาไม่เลือกฟลุกฝรั่งก็เลยบอกว่าไอ้นั่นน่ะมันอยู่เป็นมันไม่ตายหรอกแต่มึงอะแค่สะกิดก็ไม่รอดแล้วซีนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีนอารมณ์อยากให้ไปรับชมในโรงภาพยนตร์นะครับแต่จะสรุปให้ว่าเผือกเนี่ยคืนรองเท้าให้กับบังไปจากนั้นต่างคนก็ต่างแนะนำตัวหลังจากนั้นชีวิตของเผือกที่ได้ไปอยู่ในบ้านฝั่งธนก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่มีใครรังแกเขาเขาใช้ชีวิตกับนักโทษทุกคนในบ้านหลังนี้ได้อย่างมีความสุขผิดกับฟลุกที่นับวันยิ่งโดนหนักขึ้นต้องมาคอยซักผ้าเป็นเครื่องระบายอารมณ์ให้กับเบียร์และพรรคพวกทว่าชีวิตของเผือกนั้นก็มีความสุขได้ไม่นานวันหนึ่งพาแฟนสาวของเขาได้มาเยี่ยมและบอกข่าวร้ายให้เผือกฟังนั่นคือแม่ของเผือกเสียชีวิตแล้วโดยเธอเสียชีวิตในคุกแต่พาได้จัดการเรื่องพิธีศพให้แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือจากวันนี้ไปพาจะไม่มาเยี่ยมเผือกอีกแล้วพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นการบอกเลิกไกลๆนั่นเองทำให้เผือกเสียใจแทบสิ้นสติเพราะเขาต้องรับข่าวร้ายสองข่าวในทีเดียวเขาจึงเดินกลับบ้านฝั่งธนด้วยจิตใจที่สังกะตายแต่พอเดินไปถึงบ้านเขาพบว่าฝรั่งกำลังโดนพวกเบียร์และบอยลุมอยู่แล้วพวกแม่งเล่นอาวุธด้วยโดยอาวุธของพวกเนี้ยมันก็เป็นพวกเศษเหล็กหรือไขควงจากเวิร์กช็อปที่พวกมันเอามาเหลานั่นเองนอกจากนี้ก็มีด้ามแปรงสีฟันที่มันเอามาเหลาด้วยด้านฝรั่งก็โดนรุมจนล้มลงไปนอนกองกับพื้นแต่ในจังหวะที่ฝรั่งจะโดนเบียร์แทงเผือกก็เข้ามาเตะเบียร์ออกไปได้ทันทำให้ฝรั่งรอดชีวิตไปได้อย่างฉิวเฉียดจากนั้นบังที่เพิ่งเยี่ยมญาติเสร็จก็ตามมาสมทบอีกคนแต่เรื่องเนี่ยมันก็จบพอดีเพราะผู้คุมเนี่ยปรากฏตัวมาและบอกให้ทุกคนทำท่ากางมุ้งหรือก็คือการนอนลงกับพื้นพร้อมกับเอามือเท้าชี้ขึ้นฟ้า ซึ่งบังที่เพิ่งมาถึงก็ทำด้วย แต่บังไปทำข้างเบียร์เพื่อจะพูดกับเบียร์ว่ามึงอะล้ำเส้นนะ สนใจล้างบางกับพวกกูไหม ซึ่งเบียร์ก็บอกว่าอย่าพวกมึงอะเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ทั้งสองบ้านยังไม่ได้นัดวันกัน ก็ดันถูกผู้คุมบังคับให้เข้าเรือนนอนซะก่อน และคืนนั้นอะเป็นนรกของฟลุกเพราะเบียร์ไม่เลี้ยงฟลุกเป็นน้องแล้ว มันเลยอนุญาตให้ทุกคนเวียนเทียนฟลุกได้ทำให้คืนนั้นฟลุกโดนเวียนเทียนจนบอบช้ำทั้งกายและใจ ได้แต่นอนแน่นิ่งอยู่หน้าห้องน้ำคุก โดยในตอนนั้นเบียร์บอยและกอนก็เดินเข้ามาในโซนห้องน้ำทว่ามันไม่ได้มาฉี่แต่มันเอาแผ่นเหล็กที่เหลาจนบางเหมือนกับมีดโกนมาทุบไปชิ้นเล็กๆแล้วหวังจะทำอะไรบางอย่างกับมัน ตอนแรกก็ไม่รู้นะว่ามันจะใช้ทำอะไร จนมาถึงช่วงกินข้าววันถัดไปก็รู้เลย มันเอาเศษใบมีดใส่ในข้าวของเผือกแล้วหวังให้เผือกกินเข้าไป แต่ในตอนที่เผือกกำลังจะกินเข้าไปนั้นจู่ๆฟลุกก็เดินออกมาแล้วหยิบข้าวของเผือกกินทำให้เผือกโมโหมากเลยถามฟลุกว่ามึงจะทำอะไรวะไอ้หน้าหวาน แต่จู่ๆฟลุกก็กระอักเลือดออกมาทำให้บังและฝรั่งพูดออกมาว่าเฮ้ยใบสั่งนี่วะบังกับฝรั่งรู้ได้ทันทีว่าเป็นฝีมือของเบียร์ด้านเผือกพยายามบอกให้ฟลุกคายออกมา แต่บังบอกว่าไม่ได้ยิ่งคายยิ่งบาดหมอนั่นไม่รอดแล้ว และพอรู้แบบนั้นเผือกก็รีบปรีไปหาเบียร์เลย แต่ฝรั่งได้มาห้ามไว้ ส่วนด้านเบียร์ได้เตรียมไขควงเหลาเอาไว้ข้างตัวพร้อมแทงทุกเมื่อ แต่งานนี้บังขอเป็นคนออกหน้า บังรู้ว่าเบียร์แม่งพกอาวุธ บังก็เลยเอามือจับมือเบียร์ไว้เพื่อให้มันชักอาวุธไม่ได้ จากนั้นบังก็พูดว่าเดี๋ยวนี้พวกมึงชั้นต่ำถึงกับไปลดตัวชีวิตที่เชี่ยเลยเหรอ ซึ่งเบียร์ก็ถามว่าแล้วจะทำไมไอ้ลูกแงบังเลยบอกว่าพรุ่งนี้วันเสาร์วันฟรีพูดจบเบียร์กับบังก็แยกย้ายกันไป เพราะถือว่านัดแนะกันแล้วด้านเผือกยังโมโหอยู่เลยจะเข้าไปอัดเบียร์แต่บังก็ห้ามไว้แล้วบอกว่าใจเย็นยังไม่ใช่วันนี้ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำซึ่งเผือกยังเสียใจไม่หาย บังเลยบอกว่าเผือกมึงรู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่ความผิดมึงอะพรุ่งนี้อาจเป็นกูอาจเป็นฝรั่ง หรืออาจเป็นมึงก็ได้ ชีวิตในคุกอะมันก็แบบนี้แหละทีนี้บางคนอาจสงสัยว่าฟลุกทำแบบนั้นไปทำไมไอ้เรื่องจะช่วยเผือกเนี่ยแน่นอน อีกเรื่องนึงคือฟลุกทนชีวิตแบบนี้ไม่ได้ไหนจะโดนคนรักหลอกลวงทำให้ต้องติดคุกไหนจะโดนเวียนเทียนเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมา ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ต่อเขาต้องโดนแบบนี้ทุกวันฟลุกเลยตัดสินใจแบบนั้น แล้วพอวันเสาร์มาถึงทั้งสองบ้านก็เผชิญหน้ากัน และการนัดตีกันเนี่ยไม่ได้นัดตีง่ายๆนะเพราะต้องรีบตีก่อนผู้คุมจะมา และการตีกันในครั้งนี้ทำให้บังโดนแทงซีนเนี้ยอาจจะดูแล้วงงนิดนึงนะครับเพราะก่อนบังจะโดนแทงบังได้แทงเบียร์ไปแล้วแผลหนึ่งแต่ปรากฏว่าเบียร์แม่งไม่เป็นไรเลย ซึ่งในหนังมันไม่อธิบายเราในฉากนี้ว่าเพราะอะไร แต่ผมจะสรุปให้นะครับกันงงที่เบียร์โดนแทงและไม่เป็นไรเพราะเบียร์เอาถาดข้าวมายัดใส่เสื้อทำเป็นเกราะบังก็เลยแทงไม่เข้าและถูกแทงอยู่ฝ่ายเดียว แล้วพอบังโดนแทงปุ๊บผู้คุมแม่งก็มาพอดี แล้วบอกให้แยกย้าย โดยตาเรืองฤทธิ์บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไต่สวนเรื่องนี้ตอนวันจันทร์แต่ผู้คุมคนอื่นๆก็บอกว่าถ้ารอวันจันทร์ไอ้พวกนี้มันไม่ตีกันอีกหรอครับตาเรืองฤทธิ์เลยบอกว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์เจ้าหน้าที่น้อยถ้าแยกกันสอบสวนจะมีปัญหาเปล่าสรุปก็คือวันนี้ตาเรืองฤทธิ์บอกให้ทุกคนแยกย้ายขึ้นเรือนนอนทั้งนี้ไม่มีใครรู้เลยนะว่าบังอ่ะโดนแทงมารู้อีกทีก็ตอนกลางคืนแล้วตอนที่บังเอาแต่ห่มผ้าแล้วบอกว่าเหมือนจะมีไข้ตรงนี้ผมไม่ลงรายละเอียดนะอยากให้ไปดูที่โรงภาพยนตร์แต่เอาเป็นว่าบังเสียชีวิตจากพิษบาดแผลทำให้เผือกกับฝรั่งรวมไปถึงทุกคนในบ้านฝั่งธนเสียใจมากวันรุ่งขึ้นฝรั่งกับเผือกเลยไปมีเรื่องกับเบียร์ที่โรงอาบน้ำซึ่งเผือกก็ท้าเบียร์หนึ่งหนึ่งเบียร์ก็บอกว่าได้เดแต่เอาเป็นมีดแทนหมัดไหมซึ่งเผือกก็ตกลงโดยฝรั่งบอกว่างั้นวันนี้เรามีนัดกันก่อนนับยอดส่วนตาเรืองฤทธิ์ตอนนี้กำลังมีเรื่องเพราะพ่อบางมาที่คุกแล้วด่าตาเรืองฤทธิ์ว่า มึงเป็นผู้คุมแล้วมึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงซึ่งตาเรืองฤทธิ์ก็ยกมือไหว้ขอโทษแต่พ่อบางบอกว่ามึงไม่ต้องขอโทษมึงมีลูกไหมถ้าลูกมึงต้องตายแบบลูกกูมึงจะรู้สึกยังไงแล้วไหนล่ะไอคนที่ฆ่าลูกกูตาเรืองฤทธิ์เนี่ยก็หงอแดกเลยเก่งแต่กับคนคุกส่วนอีกด้านหนึ่งด้านเผือกก็เตรียมอาวุธและพูดคุยกับฝรั่งโดยฝรั่งบอกว่าถ้ามึงจะถอนตัวมึงถอนตอนนี้ก็ได้นะเว้ยแต่เผือกก็บอกว่ามึงก็รู้ว่ากูถอนไม่ได้พวกแม่งไม่ยอมเลิกแน่สุดท้ายเผือกก็ไปสู้กับเบียร์ตามเวลานัดซึ่งไอเบียร์เนี่ยก็ใส่เสื้อมาเลยแต่ฝรั่งรู้แก้วฝรั่งเลยบอกว่าอย่าเหลี่ยมถอดชุดแล้วกรอกออกซะเบียร์มันก็เลยบอกว่ารู้ดีจังวะบางกัดแม่งเข้าฝันมึงเหรอแต่ก็นี่ได้จัดให้มันจบๆไปจากนั้นเผือกกับเบียร์ก็เข้าปะทะกันในตอนแรกเผือกเสียเปรียบเล็กน้อยจึงถูกฟันเข้าที่แขนแต่เนื่องจากว่าเผือกเคยต่อยมวยมาเขาเลยจับมีดและตั้งท่าแบบชกมวยก็จะเตะตัดขาจนเบียร์ลงไปนอนกองกับพื้นหลังจากนั้นเผือกก็พุ่งเข้าไปเอามีดกระหน่ำแทงใส่เบียร์จนเบียร์ร้องออกมาว่าบอยบอยช่วยกูด้วยบอยเดี๋ยวพยายามเข้ามาช่วยแต่ฝรั่งก็ชักมีดออกมาแล้วบอกว่าอย่าอย่าไม่ถึงคิวของมึงสุดท้ายเบียร์ก็ตายอย่างอนาถจากนั้นก็ตามสคริปต์เลยตาเรืองฤทธิ์มาและไล่ทุกคนกลับเรือนนอนยกเว้นฝรั่งและเผือกสองคนนี้ก็โดนตาเรืองฤทธิ์ทุบก็จะถูกจับไปขังแยกหมายถึงแยกกับคนอื่นนะแต่สองคนนี้อยู่รวมกันส่วนรายละเอียดบทพูดเนี่ยก็เป็นบทพูดแนวชีวิตกินใจไปฟังกันที่โรงภาพยนตร์นะครับเพราะว่ามันจะได้บรรยากาศมากกว่าแต่สรุปให้เลยละกันวันรุ่งขึ้นตาเรืองฤทธิ์มาหาและบอกว่ามึงสองคนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วเผือกถูกส่งไปที่เรือนจำเจ้าพระยาส่วนกอล์ฟหรือฝรั่งถูกส่งไปที่เรือนจำบางบอนและพอเผือกถูกส่งไปที่เรือนจำเจ้าพระยาผู้คุมคนใหม่ก็มารับถึงหน้าประตูพร้อมกับเอามือบีบแผลของเผือกและถามว่าสดนะเหรอดีมึงจะได้อยู่ในแดนสวรรค์นี้นานๆกับกูจากนั้นวัยหนุ่ม 2544 ก็จบลงนะครับรายละเอียดต่างๆบทพูดหลายอย่างเนี่ยผมข้ามไปนะอยากให้ไปฟังที่โรงภาพยนตร์นะครับมันจะได้แบบอารมณ์มากกว่านะครับมันกินใจจริงๆหนังเรื่องนี้คือโคตรดีเอาคะแนนไปเลยดีกว่า10 เต็ม 10 แม้มันจะมีส่วนที่แปลกๆอยู่บ้างเช่นทำไมทะเลาะกันบางฉากผู้คุมไม่ห้ามวะหรือทำไมไม่มีการตรวจอาวุธเลยวะอะไรแบบนี้ครับหนังอ่ะมันมีจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้แต่มันมองข้ามได้เพราะมันเป็นภาพยนตร์ไม่ใช่เรื่องจริงมันอาจจะมีก็ได้คุกที่หย่อนยานขนาดนี้เราไม่มีทางรู้หรอกว่าโลกนี้จะมีคุกแบบไหนบ้างแต่การแสดงของนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้นะโคตรดีเมื่อก่อนคิดว่าโฟคิงเจ๋งแล้วนะเจอเรื่องนี้เข้าไปเจ๋งกว่าโฟคิงอีกอะทุกคนเล่นเหมือนกับตัวเองเป็นตัวละครนั้นจริงๆอะส่วนด้านเพลงประกอบก็ให้อารมณ์เหมือนกับเรื่องโฟคิงแต่ที่เจ๋งที่สุดคืองานภาพการถ่ายทอดภาพภาพยนตร์เรื่องนี้มันให้อารมณ์ของตัวละครมากบางฉากมันอาร์ตมากแต่ดูแล้วกินใจอะคือพอเห็นภาพแล้วเราสัมผัสถึงอารมณ์ของตัวละครนั้นจริงๆผมจึงรู้สึกชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากครับเรื่องนี้พยายามสื่อให้เห็นว่าถ้าผิดพลาดครั้งเดียวมันสามารถเปลี่ยนชีวิตไปได้ตลอดและคนติดคุกไม่ได้เลวทุกคนบางคนเป็นคนดีบางคนก็เลวโดยสันดานบางคนอาจจะเคยแย่มาก่อนแต่พอติดคุกก็กลับตัวเป็นคนดีก็มีเหมือนกันมันมีหลายมุมมองครับเรื่องนี้แม้จะฉีกแนวจากโฟคิงแต่ให้อารมณ์คล้ายกันเล็กน้อยเพราะมันเป็นการตีกันระหว่างสองบ้านระหว่างบ้านคลองเตยและบ้านฝั่งธนก็คล้ายกับการตีกันของสาบานในโฟคิงแต่อันเนี้ยมันเจอกันในคุกไง มันไม่ได้ออกไปไหน เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนก็มีเหมือนเดิม แต่จะน้อยนิดนึง ผมชอบบทของฝรั่งกับบังมากนะ แต่ได้ออกน้อย เมื่อเทียบกับฝั่งเบียร์หรือเป้อารักษ์แล้วฝั่งนั้นเนี่ยออกเยอะกว่าออกเยอะจนเอียนอะแต่เข้าใจได้เพราะเป็นตัวเรือเรื่อง แต่เรื่องนี้ผมเสียดายอย่างหนึ่งคือมันไม่มีสรุปอะว่าไอ้ตาเรืองฤทธิ์อะมันโดนอะไรบ้าง อยากให้มันโดนอะคือมันจะกลางอะไรขนาดนั้นวะ ก็เข้าใจนะว่าเป็นการคุยกับนักโทษ แต่มึงคุยดีไม่ได้เหรอ คนที่เขาดีก็น่าจะคุยดีได้ป่าวะ ไม่ใช่ว่ากลางไปหมดอะดูทรงแล้วมีโอกาสจะมีภาค 2 นะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆ ชอบอะอยากให้มีภาค 2 ถ้าภาค 2 เป็นในเรือนจำเจ้าพระยานี่ก็น่าจะมัน บอกเลยว่าวัยหนุ่ม 2544 เป็นหนังโคตรดีที่ควรดูครับ เอาล่ะถ้าคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย